เอาลูกชิ้นสี่ไม้ครับ
ซื้อกินเองหรือให้น้องหมาครับ
ให้น้องหมาครับ
กินไม่ได้นะ น้องหมากินไม่ได้นะคะ อาหารของคนจะให้สุนัขกินไม่ได้นะคะ เพราะระบบร่างกายของมนุษย์และน้องหมาต่างกัน วันนี้หมอจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาหารต้องห้ามสำหรับน้องหมากันค่ะ เริ่มที่หมวดผักและผลไม้กันก่อน แน่นอนว่าผักและผลไม้เป็นอาหารที่ดีสำหรับสุขภาพมนุษย์เราทุกคน แต่สำหรับน้องหมานั้นไม่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโด องุ่นหรือลูกเกด กระเทียมและหัวหอม และถั่วแมคคาเดเมีย อะโวคาโดมีสารพิษที่เรียกว่าเพอร์ซินอยู่ ถึงแม้จะอันตรายต่อน้องหมาน้อยกว่า ก็ไม่ควรให้กินในปริมาณมากอยู่ดี เพราะจะทำให้เกิดอาการอาเจียนรุนแรงและท้องเสียได้ องุ่นสดและลูกเกด ถึงแม้จะยังไม่รู้แน่ชัดว่าสารชนิดไหนในองุ่นและลูกเกดเป็นภัยต่อน้องหมา แต่ผลไม้ชนิดนี้สามารถก่อให้เกิดอาการไตวายได้ เพราะฉะนั้นไม่ควรให้น้องหมากินเด็ดขาดนะคะ กระเทียมและหัวหอม หากกินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารและลำไส้ และนำไปสู่การทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดง ซึ่งทำให้เกิดโรคโลหิตจางได้ แต่ถ้าน้องหมากินเข้าไปในปริมาณมากก็จะเสี่ยงอันตรายได้ค่ะ ถั่วแมคคาเดเมีย มีสารพิษที่เป็นอันตรายต่อน้องหมา เพราะจะทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ตัวสั่น ชัก ซึม และอาเจียน โดยน้องหมาจะมีอาการเหล่านี้อยู่นานถึง 48 ชั่วโมงเลยนะคะ เสี่ยงต่อภาวะไตวายได้เลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ หมวดอาหารต้องห้ามสำหรับน้องหมาอาจจะทำให้ต้องหามได้นั้น ต่อไปก็คือ ช็อกโกแลตและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทั้งกาแฟและน้ำอัดลม ที่มีสารเรียกว่าเมทิลแซนทีนอยู่ หากกินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการอาเจียน ท้องเสีย หอบเหนื่อย กระหายน้ำ ปัสสาวะบ่อย hyper อยู่ไม่นิ่ง มีภาวะการเต้นหัวใจที่ผิดปกติ ตัวสั่นและอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ยิ่งช็อกโกแลตที่มีสีเข้มก็จะยิ่งมีสารชนิดนี้เยอะ เพราะฉะนั้นดาร์กช็อกโกแลตถือว่าอันตรายสุดๆ รวมถึงอาหารที่มีรสชาติที่จัดทั้งอาหารที่มีรสเค็มเช่น เฟรนช์ฟราย ป๊อปคอร์น จะทำให้เกิดอาการกระหายน้ำตามมาด้วยปัสสาวะบ่อย ซึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าน้องหมาน้องแมวได้รับเกลือมากเกินไปคือเริ่มอาเจียน ท้องเสีย อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น มีอาการสั่นชักจนถึงขั้นเสียชีวิต และสุดท้ายก็คือ อาหารที่มีรสหวานหรืออาหารที่มีสารไซริทอลนั่นเอง ซึ่งสารชนิดนี้จะเพิ่มระดับอินซูลินในร่างกายน้องหมา ส่งผลให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำและมีอาการอาเจียน เสื่องซึมจนไปถึงอาการสั่น และทำให้ตับล้มเหลวได้ในที่สุดค่ะ อย่าเพิ่งเซ็งไปค่ะ ทั้งหมดนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของเธอนะ นอกจากนี้ยังมีอาหารต้องห้ามที่สุนัขไม่ควรกินอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น กระดูกไก่ กระดูกหมู ก้างปลา ผลิตภัณฑ์จากนมวัว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และไข่ดิบ ไว้คราวหน้าหมอจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะ รู้อย่างนี้แล้วว่าอาหารต้องห้ามสำหรับสุนัขมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโดนทำหน้าอ้อนขนาดไหน ก็อย่าใจอ่อนและช่วยกันเตือนคนที่บ้านว่า อย่าให้น้องหมาน้องแมวกินอาหารเหล่านี้เลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของน้องๆ จะได้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ
ไปกันเถอะเจ้าตัวเล็ก เดี๋ยวซื้ออาหารดีๆ ที่ดีต่อสุขภาพให้กินนะ
ว่าแต่ลูกชิ้นที่สั่งไป ใครจะจ่ายคะเนี่ย
ติดตามความน่ารัก สนุกตื่นเต้น ในรายการ บ๊อก Vlog ที่ YouTube และ Facebook Thailand International Dog Show นะคะ